สิ่งที่โลกต้องรู้จักเอ็มบัปเป้ ดาวซัลโวสูงสุด ห้า ประตูที่กาตาร์ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าตัวเก่งของทีมปารีส แซ็ง แฌร์แม็งทีมจ่าฝูงในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ หลังจากทำผลงานยอดเยี่ยมเป็นดาวซัลโวสูงสุดที่ทำไปแล้ว ห้า ประตูให้กับทีมตราไก่ฝรั่งเศส และพาทีมผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายรอเจอกับซีไลออนในคืนวันศุกร์นี้ สำหรับเอ็มบัปเป้ทำไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประตูจาก สองร้อยสามสิบเจ็ด เกมให้กับทีมชาติฝรั่งเศส โดย บี บี ซี Sport ได้คัดเลือกสิ่งที่คุณต้องรู้จักผู้ชายคนนี้ เอ็มบัปเป้เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ หลังจากมาร่วมทีมกับ เปแอชเช เมื่อ ห้า ปีก่อนด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร รองจากเนย์มาร์ที่ย้ายมาร่วมทีม เปแอชเช ในปี สองพันสิบเจ็ด เขย่าวงการฟุตบอลด้วยค่าตัวสถิติสูงสุด สองร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เอ็มบัปเป้เป็นนักเตะที่คว้าแชมป์ได้ต่อเนื่องตลอด เจ็ด ปีในฐานะนักฟุตบอลอาชีพและได้รับรางวัล ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แชมป์ลีกเอิง ห้า สมัย สาม ถ้วยในทีมชาติฝรั่งเศส สอง ถ้วยในลีกฝรั่งเศส เอ็มบัปเป้ยิงประตูในฟุตบอลโลกโดยมีสถิติรวมที่ เก้า ประตูแซงหน้าดิเอโก มาราโดน่าที่ทำแต้มให้อาร์เจนตินาและคริสเตียโน โรนัลโดของโปรตุเกสที่ทำไป แปด ประตู อย่างไรก็ตาม ในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขาที่รัสเซียเมื่อปี สองพันสิบแปด เขามีบทบาทสำคัญอย่างมากในนามทีมชาติฝรั่งเศส โดยทำได้ สี่ ประตู ในเกมที่ฝรั่งเศสเอาชนะโครเอเชีย สี่สอง เมื่อปี สองพันสิบแปด ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยคนที่สองที่ทำประตูในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก ต่อจากเปเล่ตำนานทีมชาติบราซิลที่เคยทำไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยล่าสุดเอ็มบัปเป้เป็นดาวซัลโวสูงสุดในกาตาร์จนถึงตอนนี้ กับผลงานการยิง ห้า ประตู โดยเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ เก้า ประตูในฟุตบอลโลก